เอาเอาให้ตัวนั้นนั่นเอาให้ตัวนั้นนั่น
อ่า ให้ตัวไหนบ้างคะ
เหมือนแล้ว
คิดถึงพี่พอหรือเปล่าอ่ะอ่าเอาถ่ายรูปคู่มันจิถ่ายรูปคู่มันจิ
หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาเร็วๆอันนี้มา
อืม
หันหน้า เออ
นี่ดีจังเลยไม่มีคนเลย
อืม มันธรรมดา เนี่ยมันหิวมันไม่ค่อยมีอันนี้ น้องไม่อิ่มเลยน้องพอ
เปิดแมสก็ได้ลูกน้องพอเปิดแมสเลย
น้องไม่ถึง
น้องไม่อิ่ม
เหมือนเที่ยวสวนสัตว์ส่วนตัวเลยอะ
จับระวังหนามนะลูก
เอ้ามันชอบกินใบนี้เหรอ
ให้ดีรับกินอะไรอ่ะ
กินใบมะขามเทศ
เอาไปให้ตาพัดเลี้ยงไหมอ่ะน้องพอน้องพอเอาไปให้ตาพัดเลี้ยง
คิดถึงหนูว่า
เออใช่ใช่มันคิดถึงพี่
คิดถึงหนูอ่ะ
ตัวนี้มันจะพัดเอาตัวนี้
พอ
ใช่
อืมมันคิด
มากัดดัวไหมอ่ะ